แล้วนะครับ
โอ้ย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 
อ๋อ สีขาวยังยังมาเพิ่มอีกครับเอาพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง
ขยับ
พร้อมหรือยังมารวมกัน อ่า อย่าโมเกินเนาะ สามสองลูกแรกนะครับไปธรรมดาก่อนตามสไตล์ใครสไตล์เราหนึ่งสอง
สองหนึ่ง
ไป อ่าลูกที่สองลูกที่สองลูกที่สอง เย้ เอาวะไว้
ต่อไปพระพระจะเป็นคนจับจับจ้าตัวแทนนะคะ น้องอ้วนนะจ๊ะ อ้วนแต่ก็น่ารักหมายเลขที่ออกนะคะคือหกสิบค่ะ หกสิบชุดานันท์ค่ะ คุณครูชุดานันท์เอามาค่ะอ่า ของครูชุดานันท์นะคะ อันนี้ของพระครับนะคะ
เค
แล้วครูชุดานันท์ จกค่ะ จกให้ดีนะคะไม่มีไหนะคะแต่วันนี้ไม่มีไหนะคะ หมายเลขอะไรคะเปิดค่ะหัวยังหลุนเลยเนี่ยห่วยยังหรอยังหรอยังหรอโอ้หกสิบแปดของใครคะ พระประหลัดบรรจงธีรปัญปัญโยค่ะ หกสิบแปดตัวแทนก็ได้ค่ะศรีเกษตร มาค่ะโอมาแล้ว อ่ามอบให้คุณครูชุดานันท์นะคะ
โอเคเรียบร้อย
อ่าต่อไปพระอาจารย์อาจุกจ้า บีให้เคยเปิด เลขอายป่ะ สามสิบเจ็ดค่ะ ทิตาพรบัวไข่ค่ะอุ้ยนางนางทิตาพร เออพี่อ้อยนะคะ อันนี้ของพระอาจารย์เนาะ มาพี่อ้อยจับค่ะได้กี่ชิ้นแล้ว อ้าวหมายเลขที่ออกคือหมายเลขหมายเลขอะไรคะสี่สิบสองค่ะ นายทวน นวลสายค่ะท่านรองท่านรอง อยู่ไหนคะโอเค
หันหน้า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 มาหันหน้ามา
อันนี้ของพี่พี่พี่ทวนนะคะ ต่อไป ท่านรองจับ อุ้ยหมายเลขสองภูริชยายืนยงค่ะ ภูริชยายืนยงศรีเกษตรค่ะ หวี อ่าพี่
โอ้บิ๊กเจอบิ๊กบิ๊กเจอบิ๊กบิ๊กเจอบิ๊ก
เกียรตินะคะ
โอ้ สวยจังเลยสวยจังเลย
ต่อไป ต่อไปนะคะพี่เอียดอ่าหยิบค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้นไหม หมายเลข ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปด พระประหลัดมงคลนะคะสิริ มงคลเมธีหรือเปล่า โพสีวิทยา ยี่สิบแปด อ่าตัวแถอ๋อ ไหนแมนบอก
เออเออเออ
พ่อแมนบอกเออเดี๋ยวไปเด้อจัน บ่าวอายข่อยแห้ง
บ่หันมาแน่หันมาแน่
โว้ยเอาแล้วลุกขึ้นมาได้บันนี้ตั้งไหนบันนี้
เคเคเค
แล้วอายไม่ไหวอะ เอาพี่เปิดเอาอยากได้เลขอะไรพี่หมายเลขเนี่ย หกสิบหกนะคะ วีรศักดิ์เกษรสร้อยค่ะ อยู่ไหนคะ โอ้คุณวีนะคะ อ่า นี่ซาร่าสามเห็นซาร่าสอง
น่ะ
เอา อุ้ยพูดขึ้นมาแท้ อายอายเนี่ยทะลุ อ้าวหยิบนะคะ หมายเลขเปิดได้ค่ะเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดเอาคือไก่กันค่ะเนี่ยพระมหาสัญญาอุ้ย โอ้ยโรงเรียนเดียวกันนี่นี่เอาอยู่ไหนล่ะซองซองเป็นซองค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนรับเองค่ะอยากรู้ไหมคะมูลค่าเท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะพูดเลยนะคะเอาพี่มอบให้ เอาก็ได้ไหมโอเคโอเค เออไม่อยากจะพูดเลยว่าเท่าไหร่เพราะเป็นคนรับเองเมื่อเช้า จับแทนจันมาหาอาจุกจุก จะคือว่าเป็นของเจ้าของนะจ้ะโบแมนเด้อ สามสิบ เชษฐาเจ้ามาแม่ของเจ้าไหนล่ะคะโอ้สวย เอาถ่ายเปิ้ลเปิ้ลถ่ายรูปให้ เออ
เอาถวายน้ำถวายพระได้นี่
ถวายถวาย อันนี้ของพระอาจารย์มหาสัญญา
ถวายพระ นี่พระพระมหาสัญญาได้นี่
เอออันนี้ทำมหาสัญญานะจ๊ะต่อไปนะคะอาจารย์เชษฐา ยิบจ้ะหมายเลขที่ออกคือหมายเลข สิบค่ะ ศิรินดาข้าหารจ้ะ